ครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ เดี๋ยวมาเจอกันในข้อที่ สิบเอ็ด กันบ้างครับ เดี๋ยว สิบเอ็ด สิบสอง ก็หมดแล้วทำให้คุ้นมือนะครับทำให้คุ้นเคยว่ารูปแบบในการพิจารณาเป็นอย่างไรนะครับ เรามี concept ตัวไหนที่ต้องทบทวนกันอีกไหมนะครับ ก็สบายๆไปที่ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ ประเด็นในข้อนี้ก็คือว่าครับเขาบอกว่า a particle นี่ move along the line ครับ acceleration a มีค่าเท่ากับ สี่ t ยกกำลังสองลบสอง where t มีหน่วยเป็น second t มีค่าเท่ากับ ศูนย์ locate มีค่าเท่ากับ สอง เมตรนะครับ left of original ตัวนี้สำคัญนะครับ left กับ right นะครับ และก็บอกว่า when t มีค่าเท่ากับ สอง มี ยี่สิบ เมตร ก็ออกมาทาง left เหมือนกันครับ left ของ original determine the position เมื่อ t มีค่าเท่ากันกับ สี่ ทุกท่านครับ ถ้าเกิดโจทย์ให้มาในลักษณะอย่างนี้ครับ โจทย์ให้มาลักษณะนี้ ตัวที่เราได้มาคือตัว A นะครับ ขอบเขตที่ได้ออกมานี้เป็นขอบเขตที่อยู่ในลักษณะนะครับ ขอบเขตการ integrate เนี่ย t แต่ขอบเขตที่ออกมาเป็นขอบเขตในลักษณะเป็นเมตร เป็น position แบบนี้นะครับ แสดงว่าการ integrate ของเราเนี่ยต้องเป็นการ integrate แบบไม่มีขอบเขต ทันไหมฮะ ปกติเราจะมีขอบเขตเมื่อ t มีค่าเท่ากับกันกับ ศูนย์ v มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ t มีค่าเท่ากันกับ หนึ่ง v มีค่าเท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหม เพราะเรากำลังจะหาสมการนะครับ สมการที่เป็น v ก่อน โจทย์ต้องการหาตำแหน่งให้เป็นตัว a มา ก็แสดงว่า v มีค่าเท่ากับ integrate ครับ integrate a dt a dt โดยปกติแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเราก็จะ integrate กันออกมาในลักษณะอย่างนี้ โดยปกติแล้วเราจะมีขอบเขตครับทุกท่านครับ ขอบเขตก็ต้องเป็นขอบเขตเมื่อ v มีค่าเท่ากับเท่านี้ อ่ะผมเขียนเต็มๆ dv integrate มันก็ต้องมีขอบเขตเมื่อ v มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ค่าหนึ่ง t มีค่าเท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหมก่อนหน้านี้ แต่ในลักษณะนี้มันไม่มีขอบเขตครับ เมื่อมีขอบเขตของการ integrate ออกมา เราเลย integrate ออกไปเป็น integrate แบบแบบเดิมๆครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าการ integrate ของเรานั้นมันจะมีตัวหนึ่งที่ออกมาคือค่าคงที่ถ้าเกิดเป็น integrate ที่ไม่มีขอบเขต เพราะถ้าเกิดมีขอบเขตค่าคงที่ตัวนั้นมันจับแทนค่าและลบกันหายไปเลย v ออกมาในลักษณะนี้ integrate เพื่อจะต้องการถามหาตัวที่เป็น position คือตัว s ก็เลยต้องหาสมการ v ก่อน เพื่อจะไป integrate หาตัวสมการ s ก่อน ต่อแล้วค่อยแทนค่า t มีค่าเท่ากันกับ สี่ เพื่อหาตำแหน่งของเขา ไอ้ตัวนี้เป็น สี่ t ยกกำลังสองลบสองครับ dt integrate ออกมา v ตัวนี้เลยมีค่าเท่ากันกับครับกำลังเพิ่มขึ้น หนึ่ง เอาลงมาหารเป็น สี่ ส่วน สาม t ลบ สอง t บวก สี่ หนึ่งครับ ค่าคงที่ออกมา นี่คือสมการ v โอเคนะครับ ได้สมการออกมาแล้ว หนึ่ง ตัว สมการมาแล้วหนึ่งตัว ใจร่มๆเหมือนน้ำต้มไก่ นะครับ เมื่อได้สมการ v ออกมาอย่างนี้แล้วไปหาตัว s กันต่อ s เกิดจากอะไร s ก็เกิดจากการ integrate สมการ v dt นี่แหละครับก็คือ s มีค่าเท่ากับ integrate สี่ส่วน สาม t ลบ สอง t บวก c หนึ่ง อย่าลืม dt integrate s ออกมาครับทุกท่านครับกำลังเพิ่มขึ้น หนึ่ง เอาลงมาหารเลยได้ออกมาเป็น s มีค่าเท่ากับคนไหนยัง integrate นะครับยังไม่เสร็จกดหยุด stop integrate ดูก่อนนะครับหนึ่งส่วนสามนะครับหนึ่งส่วนสาม อ่าผมเขียนตกนะครับหนึ่งส่วนสาม t ยกกำลังสี่นะครับลบ t ยกกำลังสองบวก ซี วัน t บวก ซี ทู โอเคครับ ถ้าเกิดเรารู้จัก ซี วัน ซี ทู เนี่ยก็สบายและหาคำตอบได้ อย่าลืมนะครับว่าคำตอบของเรานี้เรากำหนดให้ฝั่งขวามือนี้เป็นบวก เนาะฝั่งขวามือเป็นบวก เอาละผมหาสมการ ซี วัน ผมหา ซี วัน กับ ซี ทู ก่อนดีกว่า เพื่อผมจะหาสมการที่เป็นสมการ s และแทนค่า t เท่ากับ สี่ เพื่อหา s ที่โจทย์ต้องการ โจทย์บอกผมมาว่าอะไรครับ โจทย์ว่า t มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ t มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ particle locate ที่ สอง เมตร อยู่ใน left ของ original การอยู่ในฝั่งที่ซ้ายมือก็แสดงว่า s ออกมา t มีค่าเท่ากับ ศูนย์ s มีค่าเท่ากันกับลบสอง ฝั่งซ้ายมือมีค่าเท่ากันลบสอง แต่ถ้าเกิด t มีค่าเท่ากันกับครับ t มีค่าเท่ากันกับนะครับ สอง s มีค่าเท่ากันกับ ยี่สิบ อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนกัน การอยู่ฝั่งซ้ายมือแสดงว่าเขาก็อยู่ในฝั่งที่เป็นลบเหมือนกัน เลยกลายเป็น ศูนย์ และก็มีค่า s นะครับ มีค่าเท่ากันกับ t มีค่าเท่ากันกับ สอง นะครับ s มีค่าเท่ากับลบยี่สิบ ลบยี่สิบ เอา สอง ตัวนี้ไปแทนค่าสมการครับ ทุกท่านจะได้ว่าตัวนี้ออกมาจะได้ตัวแรกก่อนเลยออกมา ซี สอง ครับ ซี สอง มีค่าเท่ากันกับลบสองครับ และตัวนี้ออกมาเป็นครับ ออกมาเป็น ซี หนึ่ง ครับ มีค่าเท่ากับลบ เก้าจุดหกเจ็ด ได้ค่าคงที่ออกมาแล้ว ซี หนึ่ง กับ ซี สอง ดังนั้นครับ เมื่อได้ค่าคงที่ออกมาอย่างนี้แล้ว เราเลยได้คำตอบแล้วว่า สมการ s แท้จริงแล้วครับ สมการ s แท้จริงแล้ว สมการของเราแท้จริงแล้ว position ของเราเป็นไปอย่างนี้ครับ เป็นไปด้วย หนึ่งส่วนสาม ครับ หนึ่งส่วนสาม t ยกกำลังสี่ลบ t ยกกำลังสอง ลบ สอง t ซี วัน นะ สอง t และก็ลบ ด้วย นะครับ เดี๋ยว C ซี วัน มันลบ เก้าจุดหกเจ็ด นะครับ ลบ เก้าจุดหกเจ็ด t นะครับ แล้วก็ลบ ซี ทู คือ สอง นะครับ ได้สมการออกมาลักษณะนี้แล้วโจทย์ต้องการทำหา t โจทย์ต้องการทำหาเมื่อ t มีค่าเท่ากันกับ สี่ ครับ เมื่อ t มีค่าเท่ากันกับ สี่ s มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทุกท่านก็แทนค่า สี่ ลงไปในสมการ s ที่เราเพิ่งหามาได้ โอเคนะครับ s ที่เราเพิ่งหามาได้ s ที่เราเพิ่งหามาได้นะครับ s ที่เราเพิ่งหามาได้ ทุกท่านก็ได้ว่า s ตัวนี้ท้ายที่สุดแล้วมีค่าเท่ากับครับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด เมตรครับ การที่เรารู้ว่ามันอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดจุดเจ็ด เมตร อย่าลืมนะครับ การที่มันออกมาเป็นบวกนี้ แสดงว่าเขาอยู่ในฝั่งที่เป็นฝั่งขวามือของตัวที่เป็น original นะครับ ทุกท่านครับ โอเคเนาะสำหรับข้อนี้นะครับ อยู่ซ้ายอยู่ขวาดูให้ดีนะครับทำไมเราถึงต้องเซตแกน เพราะเวลาเอามาเช็คคำตอบนี่นะฮะ เอามาแทนค่าเนี่ย มันติดบวกติดลบ เพราะปริมาณที่เราพูดถึงย้ำอีกทีว่าเป็นปริมาณเวกเตอร์ ทุกท่านครับ ถ้าเกิดโจทย์ที่ไม่มีขอบเขตมาอย่างนี้ ทุกท่านก็อย่าลืมนะครับว่า มันก็ต้องมีเงื่อนไขมาให้เราครับ ก็ต้องมีเงื่อนไขมาให้เราครับ ในการหาค่าคงที่ ซี วัน ซี ทู คือค่าคงที่ที่เกิดมาเนื่องจากการอินทิเกรตแต่ถ้าเกิดการอินทิเกรตเป็นการอินทิเกรตแบบกำจัดขอบเขต ทุกคนคงจำได้ว่า ค่าพวกนี้มันจะมลายหายสิ้นไปในขั้นตอนการแทนค่าของมันเอง โอเคครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อสบายๆ นานๆเจอทีนะครับ ข้อที่อินทิเกรตแบบไม่ไม่มีขอบเขตมานะครับ ไม่จำกัดขอบเขตในลักษณะนี้ ก็สนุกดีอีกแบบนะครับ สนุกเหมือนกัน เดี๋ยวไปเจอข้อที่ สิบสอง ครับ เป็นข้อสบายๆแล้วนะครับ เดี๋ยวข้อ สิบสอง นี่พักเบรกกันสักหน่อยนะครับ <laughs> เสียงหายแล้วเสียงหาย โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกันนะครับ คนไหนมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเนาะนะครับ มีเพื่อนมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะครับ ช่วยกันดูสักเล็กน้อยนะครับ มันเงียบเหงาเกินไปนะครับ ช่องของเรานะครับ มันเงียบเหงาเกินไป โอเคนะครับ ชวนชวนกันมาดูนะครับ หรือว่าดูแล้วก็นะครับไปติวกันต่อนะครับ สนุกสนานกันดีชีวิตมหาลัยนะครับ แล้วเจอกันในข้อที่ สิบสอง ครับ สวัสดีครับ